นะครับไปแล้วครับหมดหน้าที่แล้ว สวัสดีครับ KCTV ครับคนทุนน้อยเฮ็ดเกษตรครับมื้อนี้ครับยามแรงๆสิครับตะเวนกำลังโพเพโพเพแบบนี้ครับนี่วันนี้เราสิพามาเบิ่งวิถีชีวิตของเด็กน้อยผู้หนึ่งครับที่ต้องมีความรับผิดชอบในการไล่ควายเข้าคอกก่อนเถอะครับ แล้วเราไล่ควายเข้าคอกยังไงครับนี่เราไปนำเบิ่งครับไป นำกันครับ เป็นเด็กน้อยในหมู่บ้านผมนี่แหละครับ วิถีชีวิตชนบทครับ ไปเบิ่งเลยครับเด้อ อันนี้กำลังสิไล่ควายเข้าคอกนี่ครับนี่ คนไล่นี่บ่เป็นผู้ใหญ่ผู้โตเด้ครับคนไล่นี่ก็ได้เด้งตัวนาเจ้า เด้งตัวนาในคอกมัน อันนี้เด็กหน่อยไล่ เด็กหน่อยในชนบทนี่ครับเขาเจ้าสิไล่งัวไล่ควายจังซี่ล่ะครับนี่ ว่าครับเลียนต้องเงาะต้องเงาะแล้วครับ ผู้น้อยๆเด้ครับแต่ว่า ผู้น้อยๆนี่ครับนี่แต่ว่าจับ ไล่ควายมันเถอะอันนี้นี่ควายของน้องเขาเองนะครับ คนอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับหน้าที่รักเราเด้ครับนี่เรามีหน้าที่ไล่ควายมันเถอะ นี่ครับเด็กไล่ควาย <laughs> เด็กหน่อยไล่ควายครับบ่มีคอครับนี่ย่ำนี่ อ่ะ ไปมัดมันวะ
หนูเขาให้ยายจับเราให้ยายจับ
บ่
มันไม่ให้เด็กจับหรอกมันชนไอตัวใหญ่อะ
บ่
ไอตัวมันเชือกตัวหนึ่งใกล้ๆนะตัวเล็กๆนะ
คู่มือนี่เว้าไทยเด้ครับเด็กหน่อยคู่มือนี่เว้าไทยแล้ว เว้าไทยใส่พุ่นแล้วครับคู่มือนี่ มันแล่นต่ำเลยล่ะ มันแล่นต่ำมันลึงครับมันลึงคน นะครับผมบ่กล้าเข้าไปแล้วครับมันสิต่ำมันผมว่าเป็นเจ้าของมัน มาครับเด็กหน่อยไล่ควายครับ เล่นน้ำงัวน้ำงัวน้ำควายเสยแล้วครับนะ สบางแล้วเรา นี่ก็วิถีชีวิตครับ ลูกควายครับ แล้วมันก็ชนหรอก
นู่นตัวใหญ่ชน
นั่นแม่มันสิต่ำดีล่ะ
มันเพิ่งคลอดลูกมันก็ชน
ไปครับนี่หน้าที่รักของเราครับเด็กน้อยผู้นี้ครับ
จ้า
นะครับไปแล้วครับ หมดหน้าที่เราแล้ว อันนี้ก็เขาเจ้าก็ปล่อยทิมมานี่แหละครับนี่บ่มีข้อคำย่ำนี่ ปล่อยทิมไว้จังซี่แหละครับผมย่างเข้าไปใกล้มันก็จานมันต่ำนะ นี่ครับนี่ ปล่อยทิมไว้จังซี่ครับ ผูกแม่มันไว้ลูกซุ่มลูกมันก็บ่ไปไสครับก็ ทิมไว้นี่แหละครับผู้ใดก็ไอ้เด็กน้อยอีน้อยๆมันว่างหันละครับ พามาเบิ่งกับมื้อนี้ครับ <laughs> วิถีชีวิตเด็ก ชนบทไล่ควายครับ ไปครับเด้อ คนในบ้านผมนี่แหละครับ <laughs>